สวัสดีค่ะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนอินทผลัมบ้านโอแอดบางระจันนะคะ อยู่ที่ตำบลพักทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ วันนี้พามาชมอินทผลัมนะคะ อายุต้นพันธุ์2 ปี 1 เดือนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ของเราจะมีพันธุ์บาฮีสีเหลือง บาฮีสีแดง โคไนซี่สีแดงนะคะ ตอนนี้ที่ให้ผลผลิตปีแรกนะคะ บาฮีสีเหลืองกับโคไนซี่สีแดงค่ะ พาไปชมบาฮีสีเหลืองกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้จั่นแรกที่ผสมไปเมื่อเดือนกุมภานะคะ เริ่มเข้าสีแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีจั่นที่เขาตามมาที่หลังนะคะ ประมาณเดือนมีนาไปปลายเดือนนะคะ 27 มีนานะคะ อันนี้เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เข้าสีนะคะ ตอนนี้อายุของเขาเพิ่งจะ 2 ปีกับ 1 เดือนนะคะ เพื่อนๆ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ปกติเราต้องรอถึง 3 ปีนะคะ เพื่อนๆ ผลของเขาถึงจะสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าอันนี้ต้นพันธุ์ของเราสมบูรณ์ค่ะ ปีนี้เลยได้ชิมเป็นปีแรกเลยนะคะ ฝากสวนน้องใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ชื่อสวนนะคะ สวนอินทผลัมบ้านโอแอดบางระจันนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเพื่อนๆ เทคนิคพืชโตไว ใส่ใจการดูแลทุกขั้นตอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องน้องเมจิลุยสวนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ